Smile Trip โดย Bangkok Airways Asia's Boutique Airline อรุณสวัสดิ์วันใหม่ บินไปด้วยกันกับบางกอกแอร์เวย์สบายหน้าสู่ ในเมืองรุ่งอรุณแห่งความสุข สุโขทัย พักกายพักใจไปทั้งระบบ ด้วยมื้ออาหารจากเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานที่ครัวสุโข จากความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน การเกษตรแบบดั้งเดิม สู่อาหารจานสุขภาพชั้นเลิศ ที่ปรุงแต่งแบบโบราณ ไปจนถึงตำรับชาววัง แกล้มแนมกับผักออร์แกนิก ไม่พลาดก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย อิ่มอร่อย สบายใจ แล้วไปต่อกัน จากเมืองมรดกโลก เราจะย้อนเจาะเวลาหาอดีต ไกลจนถึงกำเนิดโลก 4,600 ล้านปี และแวะที่ปลายยุคครีเทเชียส 68 ล้านปี ซุปตาที่นักท่องเวลาทั่วโลกรู้จักดี ไทแรโนซอรัส เร็กซ์ เดินอวดโฉมด้วยขาหลังแข็งแรง และขาหน้าเล็กๆ ทรงเฉพาะตัว ความ unique ที่ทำให้เจ้า T-Rex เป็นตัวท็อปนักล่า บนสุดของห่วงโซ่อาหาร กลายเป็นขวัญใจชาวโลก โครงกระดูกเท่าตัวจริง ยาวกว่า 12 เมตร ในพิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัย ร่วมกับผองเพื่อนสัตว์โลกล้านปี ทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกได้ถึงความยำเกรงต่ออดีตการ โซนพิพิธภัณฑ์ช้างโลก วิวัฒนาการทุกช่วงเวลาจากทุกมุมโลกของช้างกว่า100สายพันธุ์ ตื่นตาตื่นใจกับโครงกระดูกแท้แมมมอธเต็มตัวที่เดียวในไทย ให้คนรักช้างได้รู้จักอย่างแท้จริง พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินจากทั่วทุกมุมโลก สีสัน สวยงามทรงพลัง อย่างอัศจรรย์ รับชมหินอุกกาบาตที่ตกลงบนพื้นโลก สัมผัสพลังจักรวาลด้วยมือของคุณเอง การเดินทางผ่านกาลอวกาศ และประวัติศาสตร์ที่ความคลุมเครือมีคุณค่าให้ศึกษาต่อไปไม่รู้จบ ธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ เรารู้จักไปลามาไหว้ แวะกราบศาลแม่ย่าเป็นมิ่งเมือง ขอพรจากผู้ใหญ่ให้ทุกข์ร้อนผ่อนคลาย มุ่งสู่พิษณุโลก วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดใหญ่แห่งเมืองสองแคว กราบพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุด ความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ขอเอาใจสายมูท้าวเวสสุวรรณปางประทับนั่ง เก่าแก่หนึ่งเดียวในไทย ที่ด้านซ้ายองค์พระประทานทรัพย์สมบัติโชคลาภนับไม่ถ้วน ด้านขวา เทพอสูรอาลวกะยักษ์ฤทธิ์เยอะ มีผ้าโพกเป็นสตราวุธขว้างไปในอากาศ ฝนฟ้าแห้งแล้ง 12 ปี แผ่นดินดุจทะเลทราย รุกขชาติเหี่ยวเฉาตาย น้ำในทะเลเหือดแห้ง ด้วยพระคาถาพาหุงบทที่2พระพุทธเจ้ากำราบอาลวกะยักษ์ด้วยปัญญาและความอดทน ชนะความโกรธคือชนะตนเอง ปิดท้ายที่ประตูของวิเศษอยู่ที่นี่ ยันอกเราที่รัชกาลที่ 5 ทรงชี้ชมเอาไว้ พุทธานุภาพแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันป้องกันอัคคี เมตตามหานิยม ค้าขายรุ่งเรือง ด้วยภาพลายหนุมานแบกบุษบก มีตราอุณาโลม แวะกราบพระ 18 ศอก พระอัฏฐารสระลึกถึงพุทธคุณ 18 ประการปิดท้ายวัด เจาะเวลาหาอดีต สุโขทัยสองแคว Smile Trip โดย Bangkok Airways Asia's Boutique Airline.